เอาละครับ OverTopup เติมถูกกว่าเติมเอง ร้านจดบริษัทชัดเจน ผมเนี่ยรอเติมไม่ไหวแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจ ลิงก์อยู่ด้านล่างแล้ว ลุย และ fifacoin.com ก็มาแล้วนะครับ ก็เข้าไปดูราคา coin ดีๆในเว็บได้แล้วนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกรอกโค้ด ZEALX นะครับ เอาละครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยพวกผมกันซีลอตและ FC 25 นะครับ วันนี้ก็ เดี๋ยวพามาอัปเดตซะหน่อยนะ เพราะว่าตั้งแต่วันศุกร์มาก็แทบจะไม่มีอะไรอัปเดตเลยนะครับ ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวผมพาทุกคนอัปเดตหน่อยแล้วกันเดี๋ยวขออนุญาตเพิ่มลดเสียงหน่อยเหมือนเสียงไมค์ผมจะดังนะ 95 พอ อยู่ๆไมค์ก็เพิ่มเองนะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับ ว่าวันนี้จะมีอะไรอัปเดตบ้าง ผมเข้ามา FUTBIN แล้วก็เปิดในส่วนของเว็บแอปให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งมาวิเคราะห์กันก่อนนะ ย้อนหลังนะ ในช่วงนี้เนี่ยก็จะมีแคมเปญ Mix อันนี้มาให้เปิดเรื่อยๆ แต่ว่าถ้าเราไม่อยากเปลืองทรัพยากร เราก็รอในช่วงของ Team of the Year ก็ได้ใช่ไหมครับ รอ Team of the Year ก็ได้ แล้วก็ Hero Pick เนี่ยผมไม่สนใจแล้วนะ ถ้าเป็น Hero Base อ่ะ
Gtziz_Shabi has joined with monthly subscription.
คุณซาบีขอบคุณสำหรับการสนับสนุนผมแล้วก็แพลตฟอร์มด้วยนะครับ thank you หลาย แล้วก็จะมี Gloss Globe Trotter Passport Upgrade อันนี้ก็จะแบบว่ามีโอกาสได้ทำเสร็จหมดอะมีโอกาสได้นักเตะไอ้ Globe Trotter ผมก็ไม่อยากทำเหมือนกันเช่นกันนะครับ ที่เหลือก็จะมีซาร่า Player of the Month ที่มันไม่ได้ต่างผมบอกไปแล้วนะครับ แล้วก็ตัวใหม่ๆเนี่ย ตัวนี้วันจันทร์เนี่ยมันจะมี Player Pick มาแล้ว ซึ่งถือว่าสำหรับผมถือว่าดีที่เหลือไม่มีอะไรเลยนะครับ ตัวนักเตะก็ เดบิน่าเมื่อวานก็ไม่น่าดูเท่าไหร่เนาะ มีน่าสนใจก็ถ้าถามผมก็เป็นริยาดมาเลสที่มันเล่นได้ แต่ว่าคือผมเนี่ยถ้าหากว่าลีกซาอุเนี่ยผมใช้แอนเดอร์สันตาลิสกาเนี่ยลิงก์ทีมชาติก็ง่ายกว่า มีวิ่ง ผมทำแอนเดอร์สันตาลิสกาไว้แล้วเนี่ยผมไม่สนมาเลสเลยนะเพราะวิ่งช้ากว่าด้วย แล้วก็จับบอลก็มี skill จับบอลก็ดีอะแต่แบบไม่มีวิ่งเลยครับมันเป็นปีกที่วิ่ง 86 มันก็จะน่าเบื่อหน่อยอะเพราะฉะนั้นผมก็ใช้แอนเดอร์สันตาลิสกาต่อนะผมทำไม่รู้ใครทำตามผมไปบ้างนะแต่ว่าแม่งโคตรเก่งนะครับสวีวัสดีนะครับโคตรเก่งนะครับวิ่งก็เร็วกว่ามีจรวดด้วย แล้วก็ร่างกายดีเล่นได้ทั้งขวาแล้วก็กองหน้าถูกป่ะมันง่ายมาก มันจบผมไม่ต้องสนใจอะไรแล้วนะครับมาเลสอะไรผมไม่สนใจแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่สนนะมาเลสแล้วที่สำคัญคือเนี่ยมันก็จะไปอีโวอะไรเล่นๆได้ด้วยนะทุกคน แต่ผมก็ไม่สนใจมาเลสนะเอาเป็นว่าไม่สนใจ ทีนี้นักเตะใหม่ก็ไม่มีเห็นปะผมถึงบอกน้องๆที่ถามว่าการ์ดมาเลสมันมี link boost นะแต่ว่าคือมันมี link boost แค่มันคนเดียวไงแต่ไอ้ตาลิสก้ามันไปแจกบราซิลให้คนอื่นได้ด้วยถูกป่ะทีมชาติมันลิงก์ง่ายแล้วมันก็ไม่ได้ลิงก์ยากเดี๋ยวก็มีไอคอนกันหมด แล้วก็ SBC มาใหม่วันนี้ก็มาแค่เพียงดีๆก็ 78 บวก นักเตะใหม่ก็ไม่มีเข้าใจปะนักเตะใหม่ไม่มีเลยนะครับก่อยๆอย่างนี้เลย ผมก็บอกแล้วช่วงนี้มันก็ไม่ค่อยเป็นต้องอะไรมากนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมทำให้ดูนะทำให้ดูในส่วนของไอ้78 pick เนี่ยเพราะว่าปกติแล้วเนี่ย player pick เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะดีหน่อยดีหน่อย ส่วน promo ก็เป็น promo หลอกหากินไปเรื่อยนะผมไม่เปิดแล้วนะครับไม่เปิดแล้วเพราะว่า promo นี้ถ้าว่ากันตามตรงมันก็ถ้าไม่ผสมไอคอนมาหรือ promo ใหญ่ก็ไม่เปิดครับแต่ว่าเราจะมาเปิด player pick เพื่อจะรีวิวให้ดูแล้วกันนะว่าไอ้78บวกเนี่ยใช้แค่ rare 3แล้วที่เหลือโก7เนี่ยมันจะดีไหมครับป่ะมันจะดีไหมผมก็จะใช้คลิกเดียว loop ใส่นักเตะ rare ไป3ใบใช่ไหมจะใส่กี่ใบก็แล้วแต่ก็กดตรงนี้ใส่นักเตะ rare ไป3ใบแล้วก็เติมในส่วนของ non-rare ให้เต็มก็กดไปที่ user ไอ้ builder แล้วก็เลือกการ์ด non-rare นะเนี่ยเลือกการ์ด non-rare มาเสร็จแล้วถ้ามันไม่พอก็อย่าเลือก untrade ตัวบางทีเรา untrade เรามันมีน้อยไงอ่ะแต่ trade ได้เนี่ยมีแน่ผมก็จะกดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ10แพ็คไปทำให้ดู10แพ็คว่าวันอัปเดตวันนี้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างอะนะทำให้ดูไป10แพ็คอะปึ๊บปั๊บปึ๊บดู10แพ็คอะได้รู้เลยว่า rate มันประมาณก็เลขมันกลมๆดีไงอ่ะ3เร็วมันเร็วกว่าผมไปเปิดเพย์เนี่ยกว่าจะเสร็จแต่ละ1แต่ละ2 SBC มันช้าครับทันที promo SBC เห็นแล้ว4แล้วใช่ไหมเมื่อกี้ promo นี้มันก็ทำสุดๆสุดสนุกสนุกได้การันตีอ่ะเดี๋ยวไปดูอีกทีนึงอ่ะดู78บวกก่อนเพราะมันวันจันทร์วัน loop ใส่ rare ไปให้มันเหลือ untrade ไม่ต้องใช้แล้ว7อีก3ซองเดี๋ยวดู rate กันคุณซาบีทำยังอีก2ซองครับเน้นๆเลยรีวิวให้ดูกันไหม9ซองสุดท้าย10ก็ลองเปิดดูครับ10ซอง Player Pick ที่ส่วนใหญ่แล้วจะชอบ rate B ก็แบ็คแรกครับเปิดมาเป็นซาดิโอมาเน่ครับดีสุดเป็นซาดิโอมาเน่84ก็โอเคแล้วที่มัน84ครับใบที่2แซกันกอฟนะครับแซกันกอฟ83ก็ถือว่าไม่เท่าไหร่ใบที่3ครับเอนดริชก็ยังไม่ดีของที่4คนเดิมเลยเราเปลี่ยนเป็นไคฮาวเวิร์ดแทนนะครับ ใบที่5ก็ยังกากอยู่ดีนะครับยังไม่ walk เลยสักใบเดียวก็ยังกุยอยู่ดีครับอ้าวดูนี่จะ walk ให้ผมไหมนะ10ซองเปิดมาสปาต้ากับลูคัสเฮอร์นันเดส3ซองสุดท้ายคริสเตนเซนยังไม่พ้น83ซินแคลร์แต่ยังมีมิลินโควิชซาวิกที่เรียกว่าพลังสูงถึง85ก็ยังโอเคและสุดท้ายครับชาวิงก้าไม่ walk สักใบเดียวครับสำหรับในส่วนของ Player Pick นะก็เรียกว่ากำใช้ได้นะครับ นี่ซ้ำจะไปทำอะไรก็คือแล้วแต่นะมันก็ไอซองการันตีแต่มันต้องทำ8ใบ8ลีผมขี้เกียจทำนะครับแล้วก็ อันอื่นๆก็ไม่รู้ น้องจะทำก็ทำเลยแต่ผมสำหรับผมว่าไม่น่าทำทั้งอันเลยอ่ะจะทำก็คงจะดีสุดก็คงจะเป็นแคมเปญนี้กันนี้แหละมั้งที่มีการ์ดยูฟ่าที่กำลังจะอัพพลังได้อยู่ด้วยแล้วก็มีเทลเบเซอร์มี86บวกนะฮะก็มีลุ้นฟันได้มีลุ้น ตัวดีๆอยู่มากมายนะแต่สำหรับผมแล้วก็ไม่สนใจนะครับตัวอื่นๆก็ไม่น่าสนใจแล้วก็มีแค่นี้แหละครับเนี่ยนี่อัปเดตรวมให้3วันแล้วนะผมพยายามพูดแล้วก็ทำแพ็คให้ยืดยาวที่สุดแล้วผมยังพูดแทบจะเรียกว่า ไม่น่าเชื่อนะ ผมพูดไม่ถึง 10 นาที แต่ว่าเดี๋ยวไปดู EVO กันเผื่อว่า EVO มันจะมีอะไรน่าสนใจมั่งEA มีให้ผมมาดูแค่นี้ก็มี EVO ฟรีครับจากการ์ดเงิน อัพจาก 85 ของฟรีบวกยิงซึ่งไม่บวกวิ่งก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมมีโคแบกสตาร์มีเทสโพเว่นบวก แต่ก็คือไม่ค่อยดีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไปดูตัว EVO ยอดฮิตก็จะมีซิโซโก้ซึ่งเก่าแล้วนะครับ มีเวคฮอร์ที่ EVO ได้ ไอฮัวดินนี่ตัวมันสูง ก็เอาเวคฮอร์ตัวเนี้ยไป EVO ให้วิ่ง 89 แต่ก็ไม่มีเอเลี้ยวนะ ก็ลองเล่นกันดูเท้าแค่4เอง ส่วนไอ้คลายฮัวดินเนี่ยมัน EVO เยี่ยวเหนียวอะกว่าจะได้ขนาดเนี้ยสูงเนี่ย6ฟุต9สูงเท่ากูตัวแบบเล่นกองหน้าได้นะครับ ก็เท่ดีนะ แต่ว่าถามว่า AI เป็นยังไง มีเอเลี้ยวเงินผมว่าก็โอเคนะ มาจากการ์ดทองแดงเลยก็อยากเล่นก็ไปจัดการกันเอาเองนะครับ แล้วก็เนี่ยผมอัปเดตแค่นี้นี่ผมพยายามพูดยืดให้มันครบ 10 นาทีแล้วนะ ก็ฝากไว้เท่านี้ เจอกันคลิปหน้าครับ